เราจะต้องเลือกซอสแล้วก็เดี๋ยวไปเลือกท็อปปิ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมปกตินะทุกคนเราก็จะต้องแบบว่าเขียนชื่อด้วย
หอมนมมากนะคะทุกคน กินแล้วโต กินแล้วสูง
<laughs>
ตัวนี้จะเป็นปังชีสลูก ตัวนี้จะเป็นพายทูน่าค่ะ พายทูน่า พายไก่ ปกติขนมที่ร้านนะคะ ถ้าซื้อถ้ามาทานแม่จะอุ่นให้ร้อนๆ เพราะว่าขนมพวกนี้ต้องอุ่นร้อนๆถึงจะอร่อยลูก
โรสแมรี่
อันนี้คือดอกอะไรคะ ดอกผีเสื้อกินแล้วบินได้
เหมือนพี่ กินแล้วบินได้เลย
จะไปกับแสงสีอ่ะ
<laughs> ร้านไม่ลับวันนี้นะครับจูเนียร์พามาอยู่กันที่ขนมหวานหอมตังนะครับผมตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับนี่ออน
อันนี้ตั้งอยู่ตรงคณะสังคมค่ะใช่
สังคมเออใช่เป็นมชของเรานั่นเองเราก็เลยเปิด อี พี แรกที่นี่เลยโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างก็นัดนัดแม่แจงไว้จริงๆเคยมาถ่ายตอนปีหนึ่งแล้วด้วยใช่แต่นี้เป็นร้านใหม่นี่ทุกคนก็คือนี่เป็นร้านใหม่
ค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
หอมกัน
ทานอะไรดีลูก
ที่นี่เราขายอะไรบ้างครับแม่แจง
มีเครปเย็นลูก เครปเย็นจะแบบในรูปนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนนั้นก็จะมีไอศครีมมีน้ำแข็งใส
อืม
แล้วก็สมูทตี้ค่ะแล้วก็จะมีเมนูน้องใหม่เป็นครัฟเฟิล
อ่า แต่วันนี้มีทำเบรกไปด้วยตอนเช้าเป็นเค้กอะไรนะครับแม่
เป็นเค้กส้มค่ะ
เป็นเค้กส้ม
เป็นเค้กส้ม เป็นทาร์ตไข่ บราวนี่แล้วก็เค้กกล้วยหอม
อืมแล้วก็มีบราวนี่ ตอนนี้นะครับทุกคนก็คือได้ใบสั่งมาแล้วเนาะก็จะมีสามอันอันนี้ออนถือถือถือซิปกติก็จะมีหลักๆที่เป็นเมนูที่เราชอบทานกันเนาะก็จะมีเครปเย็นน้ำแข็งใส
ที่อยู่เหมือนเหมือนเอาไปประกอบเฉยๆส่วนใหญ่อะ
ไอศครีม
ไอศครีมนั่นเองก็คือปกติเราจะต้องติ๊กติ๊กเนาะทุกคนยกตัวอย่างอย่างเช่นไอศครีมแล้วกันก็คือจะมีให้เลือกแบบสามลูกยี่สิบห้าบาทเราจะต้องเลือกซอสแล้วก็เดี๋ยวไปเลือกท็อปปิ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมปกตินะทุกคนเราก็จะต้องแบบว่าเขียนชื่อด้วยเวลามาที่คณะสังคมอ่ะตอนเที่ยงคนจะเยอะมากคือคนมันจะเต็มเลยแล้วก็แม่แจงก็จะมีไมโครโฟนตอนนี้มีอยู่ไหมครับแม่แจง
มีค่ะลูก
มีใช่ไหม <laughs> เหมือนสตาร์บัคอ่ะมันจะเป็น feel สตาร์บัคแบบนี่ออนคนสวยอย่างเงี้ยก็จะแบบไมค์
เออ
<laughs> ทั้งโรงคณะสังคมนะครับปกตินะครับเราก็จะเอาไปปักตรงนี้ตรงนี้แล้วเขาจะวางตรงนี้มากลางวันแล้วเสียบนี้
ก็คือ
อ๋อไม่เอาไม่เอาแค่นั้น
นะครับแล้วก็รอรอคิวเลือกขนมทานเล่นรอแล้วกันนะครับนี่ออนหิวแล้วมั้ง
หิวมาก ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
เออ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินแม่แจงครับนี่คือเมนูอะไรบ้างครับผม
ค่ะ จะมีตัวนี้จะเป็นปังชีสลูก ปังชีสแล้วตัวนี้จะเป็น
อืม
cinnamon roll
ชิมมะม่วง
ส่วนตัวนี้จะเป็นหมูหยองค่ะ Danish หมูหยอง แล้วก็จะเป็นครัวซอง เป็นครัวซองงาดำงาขาวลูก ส่วนตัวนี้จะเป็นโฮลวีตค่ะ ตัวนี้จะเป็นพายทูน่าค่ะ พายทูน่า
อ่า
พายไก่ค่ะ Danish สับปะรด Danish ช็อกโกแลตค่ะลูก
อืม
แม่ไม่ได้ทำเยอะมากให้หมดวันต่อวัน
เราขายหมด
อืม
ขายหมดค่ะ
เลิศ
เลิศอ่ะ
อยากกินอะไรอยากกินอะไรจูเนียร์ขอปัง
หนูทานอะไรดีลูกทานอะไรเลือกเลยเลือกเลยปังชีสนะคะได้เลยค่ะ
ปังชีสแล้วกันครับนี่ออนเอาอะไร ครัวซอง
เนี่ย
เดี๋ยวแม่ขออนุญาตอุ่นให้นะคะ ต้องอุ่นก่อนถึงจะทานอร่อย
ใช่
อุ่นร้อนๆก่อนทานพวกนี้จะต้องร้อนๆได้ไหมลูก แล้วก็มีอะไรบ้างนะลูกครับเดี๋ยวขออนุญาตอุ่นแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวรอไม่นานค่ะ ถ้าอุ่นแล้วน้องจะอร่อยค่ะเนาะ ปกติขนมที่ร้านนะคะ ถ้าซื้อถ้ามาทานแม่จะอุ่นให้ร้อนๆ เพราะว่าขนมพวกนี้ต้องอุ่นร้อนๆถึงจะอร่อยลูก อันนี้จะเป็น cinnamon roll นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นปังชีสนะลูก ตัวนี้เป็นปังชีสค่ะ และตัวนี้จะเป็นครัวซองโฮลวีต ขนมที่ร้านส่วนใหญ่จะ วันต่อวันลูก ใครมามาเร็วก็ได้ทาน บางครั้งก็จะหมดไวแล้วแต่บางตัวนะลูก บางวันก็จะมีพวกชีสพายชีสทาร์ตขนมจะไม่ซ้ำแต่ละวันลูก จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าหน้าสตรอเบอรี่ก็จะมีเป็นพวก shortcake ค่ะ
นี่คือสีหน้าของคนที่ยืนรอ
<laughs>
ได้มาแล้วได้มาแล้วนั่นเองนะครับ
ค่ะได้ อ่าเดี๋ยวแม่ใส่ถาดเพิ่มให้เนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นครัฟเฟิลค่ะ
นี่เหมือนนั่งอยู่ร้านแบบโรงแรมนะที่แบบเขามาเสิร์ฟอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวแม่เอาส้อมให้
<laughs> นี่
ตัวนี้สั่งได้
แม่คะ ดอกไม้กินได้ไหมคะ
ดอกไม้กินได้ค่ะ ที่ร้านจะเป็นดอกไม้ทานได้หมดเลย
ใช่
ค่ะ
อะไรนี้กินได้ไหมคะ
ตัวนี้โรสแมรี่ทานได้ ได้ค่ะ
กินได้หมด
ทุกอย่างกินได้หมดเลย อันนี้จะเป็นไอศครีมนะลูกนะ จะมีช็อกโกแลต แต่ส่วนใหญ่เด็กๆสามารถเลือกได้ทานได้หลายรสลูก
ได้สามก้อนใหญ่ๆเลยทุกคนก็คุ้มมาก
นี่นะคะหนึ่งถ้วยลูก ค่าค่ารถได้ลูก อยากทานอะไรก็เลือกได้เลย
อืม
อ่า ตักให้สามลูก
อ๋อขอดูไอติมอยู่ข้างในเลยครับถ้าเราเคลียร์ถอยไปแล้วเรากินได้ไหมแม่ขอโทษนะครับอันนี้คือลำโพง
ได้ทานเลยมาแม่ย้ายให้ลูก
ถอยไปนี้
อ่าถอยมาแล้วหนูนั่งทานด้วยกันเลย
หรือว่าเราออกโอเคครับทุกคนตอนนี้ถึงเวลาทานแล้วนะครับ
ชิมหน่อยนะครับ
หยดแล้ว
อืม
อืม อะไร <laughs> อะไร
เราใช้มือกินได้ไหมพี่จู
นี่ไง ไม่ได้เออไม่ร้อง ก็เลยอ้าว อืม
อร่อยไหมอ่ะ
อุ้ย เราลืมไปว่าเรามีไวเลสแล้วนะ
เอ เอส เอ็ม อาร์ ปะ
เอออ่าใช่เรามีไวเลสแล้วว่า <coughs> สำลักความอร่อย ชาเขียวนะครับก็จะเป็นชาเขียวที่ค่อนข้างเข้มข้นนะทุกคนแล้วก็ไม่ได้เป็นชาเขียวที่แบบโคตรเข้มอ่ะ
จริงเหรอ
เคยกินไหม
เขาไม่ชอบกินชาเขียวเท่าไหร่
หรอพี่ออนชอบกินอะไร
ชอบกินสตรอเบอรี่
ชาอ๋อ นึกว่าจะเล่น
ชอบกินชามะนาว
ชาแดงเงี้ยฮะเลย อันนี้เข้มจริงๆทุกคนมันจะไม่ใช่ชาเขียวที่ติดหวานเนาะมันจะเป็นชาเขียวที่เหมือนพวกชาตามืออะ ถ้ากินชาตามือมันจะมีความเข้มกว่าร้านที่แบบว่าร้านทั่วไปอธิบายยากเนาะแต่ว่าเวลากินชาตามือมันจะมีความเข้มกว่าเนาะ
หรอ พี่จู
อืม
คอฟเฟอร์อร่อย
เหรอ <laughs> กลัวช้อนหัก
มีด
<laughs> อุ๊ยได้ละทุกคน
เฮ้ยความสามารถล้ำเลิศเหลือเกินแก
เฮ้ยอร่อยนะ
เขาชอบนะเขาว่าอร่อย
อืม มันให้ความรู้สึกเหมือนครัวซองที่ มีความคริส crispy มากกว่ามีความกรอบกรอบแล้วมันก็ท็อปปิ้งด้วยวิปครีมโรสแมรี่
กรอบกรอบ อันนี้คือดอกอะไรคะ ดอกผีเสื้อกินแล้วบินได้
นี่เหมือนพี่ กินแล้วบินได้เลย
จะไปกับแสงสีอ่ะ
<laughs>
เว้ย
เอ้ย
อืม
ปกติพี่ออนเป็นคนกินแบบว่า ของหวานบ่อยมั้ย
จริงๆเขาไม่ชอบกินของหวาน
จริงเหรอ
อืม
เออเพื่อนก็ไม่ค่อยกินของหวานเท่าไหร่
เขากินแต่ข้าวเขาก็อิ่มแล้วอะของหวานก็เลยไม่ค่อยกิน แต่ว่าอร่อย
พี่ไม่ได้กินของหวานบ่อย แต่ต้องมากินร้านนี้อ่ะ
เขาไม่ค่อยกินร้านนี้ด้วยเนี่ยครั้งแรกเลย
อืมแล้วเป็นไง
ปทจ ประทับใจ
อืม สมกับเป็น mass comm mass comm เออมันจะมีเรื่องเล่าว่า mass comm เวลาเข้าปีหนึ่งอ่ะทุกๆ generation ของ mass comm อ่ะ จะสร้างคำใหม่ขึ้นมาตลอดทุกคน
ถูก
สมมติบูมแล้วก็จะคิดคำใหม่ๆขึ้นมา นี่เค้กกล้วยหอมอันนี้อร่อย วันนั้นแม่จูเนียร์มากินทุกคน ข้าวอบร้อนๆอร่อยอาจารย์ครับเค้กกล้วยหอมนี่ชิ้นเท่าไหร่นะครับ
จะขายชิ้นสิบบาท
อันนี้คือชิ้นสิบบาททุกคน
แต่ตัวที่ขายดีก็คือเค้กกล้วยหอมก็ขายดีมาก
อืม
ตอนนี้เด็กๆชอบทานมาก
นี่แม่จูเนียร์ชอบมากิน
อยากกินบราวนี่จังเลย
กันเลย
กินบราวนี่กันไหม บราวนี่นะคะ อันนี้ชิ้นเท่าไหร่คะ สามบาทจ้า
นี่ สาวบาท สมัยก่อนอ่ะ ขึ้นรถแดงอ่ะวิธีของการขึ้นของนักเรียนสมัยสมัยยุคพี่นะกี่ปีแล้วคือขึ้นไปเลย ไม่ต้องถามมันลงรถจ่ายยี่สิบจ่ายสามบาทละลงเลย
อืม
เคยนั่งไหมรถแดงอ่ะช่วงแบบมปลายอ่ะ
เคยครับ โอ้ย ประจำ
ไปไหนบ้าง
เลิกเรียนแล้วก็ไปพันทิป
โอ้จะไปพัน พิเศษนี่หว่า
ก็ปั่นจักรยานสีแดงไปพันทิป
เฮ้ยมีอาจารย์สีแดงด้วยเหรอคืออะไรงานส่วนตัว
อืมของพี่เสกอ่ะ
อ๋อพิเศษเลยเหรอ
อืม
อันนี้นึกถึง จริงๆเคยกินในท็อปจะเป็นร้านขนมปังขนมปังชีสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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 
feeling นั้นเลยทุกคน feel แบบกินในห้างอ่ะ
กัดไปแต่ว่าเขาหั่นไปแล้ว
เฮ้ยลืมบอกไป ว่าเราเอาบราวนี่ใส่ไอติมอร่อยมาก
ชินจ๊ะ พี่จูเรียนเกาหลีมา
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นก็ต้องพูดภาษาเกาหลี
นี่
คณะทือเซ็ต
안녕하세요 만나서 반갑습니다 저는เฮ้ยไม่มือดอ แค่นี้แหละพอก่อนคิดคิดไม่ทันส่งมาเร็ว
A few minutes later.
เขาเริ่มอิ่มแล้วนะ
พี่ก็เริ่มอิ่มแล้ว
ได้เยอะมากเลย ให้เยอะมาก
อืม แต่ผมหิวมากเลย เดี๋ยวว่าต้องเหลือไว้ให้ตากล้องเลย อี พี หน้าทุกคนอยากให้จูเนียร์ไปร้านไหนสามารถคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับแล้วก็หรือร้านไหนให้จูเนียร์เข้าไปนะครับ ดี เอ็ม มาได้เลยไอ้ Gmail ก็ได้อะไรก็ได้ครับโทรมาได้เลยไม่แน่ใจว่าจะเป็น target ที่มาดูแบบเป็นเด็กมชไหมคอมเมนต์บอกนะหรือเป็นคนเชียงใหม่ทั่วไปเลยเพราะว่าปกติจะมีแต่คนเป็นมชมาดูเราอะไรเงี้ยอืมถ้าใครมานะครับตามจูเนียร์เดี๋ยวจูเนียร์ให้ส่วนลด
อือฮึ
สามเปอร์เซ็นต์
จริงปะ
พูดเล่นมาทำได้ทุกคนมาขนมมันไม่ได้แพงเป็นขนม homemade แล้วก็ชิ้นสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ยครับยังไม่ได้ชิม cinnamon เลยชิม cinnamon
ทาร์ตผลไม้ ลืมทาร์ตผลไม้ลูก
ทุกคนลืมหนึ่งอย่าง
ลืมทาร์ตลูกทาร์ตนี่อร่อยมากนะลูก
ลืมหนึ่งอย่าง
หอมนมมากนะคะทุกคน กินแล้วโต กินแล้วสูง
ขอใช้มือนะครับทุกคนขออนุญาตเลย อืม มันหอมผลไม้เนาะ
อืม
ก็ fresh ถ้ากินอะไรที่มัน
อืม
fresh มากๆหรือแบบใครไม่ชอบกินเลี่ยนก็กินแบบนี้ก็ได้อืมตอนนี้ชอบอันนี้ครับ อันนี้คือ rate เต็มสิบเนาะเนี่ย cinnamon ครับ แล้วก็แล้วก็บราวนี่อร่อย มากันได้ทุกคนที่ร้านฮอมตัง มันจะตกชิ้นละประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ บ้าง แล้วก็มีเมนูที่แบบว่าเป็นชีสพายเท่าไหร่นะครับแม่ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ดีกว่า ตอนจบแล้ว ตอนนี้นะครับทุกคนก็คือกินเสร็จแล้ว แล้วก็กล้องแบตหมดไปแล้วนะครับ ก็เลยพามาเจอแม่แจงนิดนึงนี่ออนอิ่มไหมเนี่ย เดี๋ยวให้แม่ฝากร้านนิดนึงแล้วกันครับผม
ก็เด็กๆที่อยากมาทานนะคะ ลูกอยากทานอาหารอร่อยไอ้ขนมอร่อย เป็นเครปเย็นนะลูกน้ำแข็งใสไอศครีมสมูทตี้สตรอเบอรี่เชิญร้านหอมตังเลย เมนูพิเศษก็จะเป็นชีสทาร์ตชีสพายลูกแล้วก็สตรอเบอรี่ shortcake เริ่มต้นที่ห้าเก้าแปดเก้าแล้วตัวผลไม้แม่เน้นผลไม้สดตามฤดูกาลเราใส่เยอะมาก
ใช่
เยอะจริงๆ ถ้าขนมจะเปิดแปดโมงเช้าเครปเย็นจะเปิดสิบโมงปิดก็ห้าโมงเย็นค่ะ ฝากนะคะ ใครอยากสั่งเบรกสั่งได้ รับทำเบรกด้วยลูกราคาเป็นกันเอง
ติดต่อที่เบอร์อะไรครับขึ้นเลย
อ่าศูนย์แปดศูนย์สองสามหนึ่งสี่ห้าหกเก้าไวเลย
เออ ขอบคุณแม่แจงมากๆเลยครับขอบคุณมาก
หนูกับแม่ก็ขอบคุณลูกๆมากเลย
เออ
ช่องนี้น่ารักเนาะพิธีกรน่ารักทั้งคู่ตากล้องด้วย
หล่อลอย
ขอบคุณครับ
แต่กล้องลอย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 ที่ลอยลอยเออขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ตากล้องก็หล่อตากล้องก็หล่อ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตากล้องเอ้ยได้เห็นหน้าตากล้องแล้ว
เลือกเลยค่ะฟู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันไหนอร่อยบ้างนะ
อันนี้
ทาน
อัน
เฮีย
อะไรไอติม
ไหนที่
ชอบอันนี้
คุกกี้
ให้แก่
เฮ้ย
ต้องเตรียมใช่
จะร้องไห้จะร้องไห้
ต้องเตรียมของมาในนี้ไม่เป็นไร
เออ ยำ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 โอ้ยำยำ
เป็นยังไงครับ
อันนี้อร่อยแป้
อร่อยอร่อยแต้
ชาเขียว
อร่อยแน่ไง
ชาเขียวสตรอเบอรี่
ลาไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเจอกัน อี พี สอง อยากให้ไปไหน คอมเมนต์ได้ครับ บ๊ายบาย